สี่มีในสรีระ ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญา พระศาสดาประทับนั่งในที่สุดประมาณ120 โยชน์เทียว ทอดพระเนตรดูภิกษุนั้นแล้วดำริว่าภิกษุนั้นเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดินด้วยประการใดแล การที่เธอตั้งตนไว้ด้วยประการนั้นนั่นแลย่อมสมควร แล้วทรงเปล่งรัศมี แล้วทรงเปล่งพระรัศมีไป ประหนึ่งตรัสอยู่กับภิกษุนั้น ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญและความเสื่อมนั่นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าโยคา ความว่า เพราะการกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายในอารมณ์ 38 คำว่าภูรินั่นเป็นชื่อแห่งปัญญาอันกว้างขวาง เสมอด้วยแผ่นดิน ความพินาศชื่อว่าความสิ้นไป บทว่าคือ ซึ่งการประกอบและการไม่ประกอบ บทว่า ภวายวิภวายจะ คือ แห่งความเจริญและความไม่เจริญ บทว่า ตถตังตานังเหรอคะ ความว่าบัณฑิตพึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญา กล่าวคือ ภูรินี้จะเจริญขึ้นได้ ในการจบพระคาถาพระโปธิเถระตั้งอยู่ในพระอรหันต์ดังนี้ เรื่องพระโปริเถระจบ
ครับสาธุครับจบหรือยัง
จบแล้วค่ะ
ครับ
ปิดทวารห้าแล้วตั้งกรรม อ๋อปิดห้าทวารแล้วก็นั่งภาวนา
ครับ บริกรรมไง
อืม
บริกรรมให้เป็นฌานจิต
อ๋อแปลว่า พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญผู้ที่ เรียนอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัติสรรเสริญ
ใช่ครับ
ผู้เรียนด้วยปฏิบัติด้วย
ใช่ครับ
มันต้องมีปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวธ ไปควบคู่กันเนาะอาจารย์
ครับผม ครับ ครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตฟังด้วยคนนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเชอรี่นะคะ อยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับผม
สาธุค่ะขอเจริญในธรรมค่ะคุณเชอรี่
สาธุค่ะแม่ หนูอยากหัดเรียนภาวนาเลยพี่หมง พามาฝากไว้ในห้องนี้เผื่อจะได้ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ
ครับอืม
สวัสดีคุณแอนด้วยนะคะ
อ๋อคุณเชอรี่ฝึกมาแบบไหนเหรอคะ
หนูไม่ได้ฝึกอะไรเลยค่ะหนูมีเวลาหนูก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแบบนั่งหลับตาดู ตัวเองเฉยๆคือหนูไม่ได้มีครูบาอาจารย์ที่ไหนแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะหนูก็ ค่อยค่อยค่อยหัดอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
อาจารย์ยังไม่มีพื้นฐาน
ครับ ก็มีพื้นฐานนิดหน่อยแหละครับ แล้วเริ่มปฏิบัติยังไงครับผม ที่ปฏิบัติเองอะ
หนูก็ นั่งหลับตาแล้วก็คือกำลังอยู่ในขั้นควบคุมจิตตัวเองไม่ให้ วอกไปแวกมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ดีครับดีครับอืม
หนู หนูพยายามรู้สึกตัวให้ได้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยอยู่หรอกค่ะเพราะวันวันวันหนึ่งชีวิตหนูมันจะเจออะไรเยอะแยะมากมายและหนูก็ไม่ค่อยมีสติค่ะหนูเป็นคนไม่มีสติอยู่กับตัวเท่าไหร่ค่ะ
มันยัง
เผลอเพลินไปตลอดวัน
มันยังใหม่อยู่ครับมันยังใหม่อยู่ ยังไม่ยังไม่ชำนาญครับ
เออหนู
เชอรี่ค้าขายเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูทำขนมไทยขายอยู่ค่ะ แต่หนูก็ ทำงานอบตด้วยนะคะแม่
น้องแอนสมัยก่อนค่ะปั่นน้ำผลไม้ขายอะค่ะวุ่นทั้งวัน สติมันหลุดอยู่แล้วเป็นธรรมชาติค่ะ
หนู ทำงานอยู่อบตก็เจอคนทั้งวันค่ะแล้วก็ ในระหว่างวันหนูก็ ทำคือหนูเป็นคนทำงานหลายด้านช่วยเหลือคนหลายอย่างจับนู่นจับนี่จับนั่นเยอะแยะเต็มไปหมดในแต่ละวันหนูจะ ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ก็แก้สถานการณ์ไปในแต่ละวันแบบว่าแต่ละเรื่องก็มีให้มาต้องแก้แล้วก็ทำให้มันเสร็จและจบอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็จะไม่เอาตัวไปผูกกับเรื่องอะไรหนูจะตัดทิ้งในทุกวันที่หนูกลับบ้าน ทุกอย่างจะไม่มีเหลือคาในสมองหนูเลยหนูเป็นคนขี้ลืมมาก <laughs> ทุกอย่าง ทำงานได้สำเร็จในหลายๆเรื่องในแต่ละวันนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อย มันไม่ หนูไม่เข้าใจตัวหนูเองเหมือนกันแหละค่ะ ก็คงต้องค้นหาต่อไปค่ะ
ก็ดีแล้วนี่ครับไม่ได้เก็บ งานไปปวดหัวที่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ไม่เอาอะไรกลับไปเลยเพราะว่าหนู
ครับ
คือจริงๆหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากในเรื่องของครอบครัวเพราะว่า พี่ๆก็อยู่กรุงเทพหมด พ่อแม่ก็เสียแล้วแล้วหนูก็อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากระทบใจหนูเท่าไหร่หนูจะเป็นคนไม่รู้สึกกับอารมณ์ต่างๆมากนักอะค่ะอาจารย์หนูจะไม่ให้ค่ากับอารมณ์อะไรเลยแต่ว่า บางทีก็จะเป็นคนที่แบบ ขี้หงุดหงิดเร็วไปหน่อย <laughs> คือด้วยความที่หนูมีตัวตนเยอะค่ะอาจารย์หนูจะมั่นใจในตัวเองว่าหนูทำได้ทุกอย่างหนูจะเก่งหนูจะแบบ อันนั้นหนูก็ทำได้อันนี้หนูก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะมีอัตตาในความรู้สึกของตัวเองเยอะค่ะในความที่แต่หนูก็เคยไม่ไปดูถูกใครหนูก็ไม่ไป หนูเป็นคนเอื้อเฟื้อคนอื่นตลอดเวลาและก็ยอมคนอื่นตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันหนูก็มั่นใจในความเป็นตัวหนูมากเหมือนกันว่าเออหนู อันนี้หนูก็ทำได้อันนั้นหนูก็ทำได้อันนี้หนูก็ทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มันจะเป็นประมาณอย่างนั้น
ครับ ครับ
เวลามีอะไรที่มัน ทำให้หงุดหงิดปุ๊บอะมันก็จะขึ้นขึ้นปึ๊ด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 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะหายไปแป๊บหนึ่งแต่ช่วงหลังๆเนี่ยหนูมีความรู้สึก อย่างหนึ่งบ่อยมากค่ะอาจารย์ หนูจะรู้สึก ถึง ขณะที่หนูอยู่เนี่ยค่ะ รอบรอบตัวหนูอ่ะหนูจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่สิ่งธรรมดาที่มันมีอยู่บนโลกหนูจะรู้สึกอย่างนั้นแล้วเว็บเว็บหนึ่งคือทุกอย่างมันก็จะแบบเหมือนมันเบาค่ะหนู พอหนูพิจารณามันอ่ะมันจะทำให้หนูรู้สึกว่า อันนั้นก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่บนโลก ใบนี้หนูจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ครับ
ช่างมันแบบ ทุกอย่างหนูพยายามช่างมัน ไม่เป็นไรไม่มีอะไร ความรู้สึกกลัวที่หนูเคยกลัวผีหนูเคยกลัวความมืดเนี้ยตอนนี้หนูก็เริ่มจัดการได้หนูก็เริ่มที่จะไม่ได้ใส่ใจมัน มันก็คือ ผุดขึ้นมาให้หนูเห็นแล้วหนูก็จะเฉยๆกับมัน เนี่ยค่ะ
ครับ
วันตอนนี้มันอยู่ประมาณนั้นนะคะอาจารย์
ครับ มีสวดมนต์ไหว้พระไหมครับ ประจำวัน
สวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระบ้างค่ะเท่าที่หนูไม่ได้ตั้งมั่นอะไรค่ะแต่ถ้าหนูมีเวลาอย่างเมื่อคืนก็สวดมนต์คือตอนนี้จะตั้งใจไว้ว่า ถ้าถึงวันพระหนูจะสวดมนต์นั่งสมาธิ ในทุกวันพระให้ได้เงี้ยค่ะ แต่จะไม่สัญญากับอะไรเพราะหนูเคยผิดสัจจะบ่อยๆ
ครับ
หนูเคยผิดสัจจะในการที่หนูจะสวดมนต์นั่งภาวนาแล้วหนูทำไม่ได้ ด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะผิดสัจจะตัวเองอยู่บ่อยๆเมื่อก่อนนะคะแต่หลังๆนี้หนูเลิกตั้งสัจจะกับอะไรแล้วก็ถ้ามีเวลาหนูจะรีบทำอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ เอาที่สะดวกอะครับ ไม่ต้องกำหนดเวลาที่แน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะเมื่อก่อนหนูจะไปกำหนดว่า เดือนนี้ทั้งเดือนจะสวดมนต์นั่งสมาธิและหนูก็จะต้องแบบมีอะไรให้หนูไม่ได้ทำอ่ะและหนูก็ผิดสัจจะตัวหนูเองอยู่ บ่อยๆค่ะหลังๆนี้หนูก็เริ่มไม่ค่อยแล้วค่ะ ไม่ค่อยไปใส่ใจอะไรกับตรงนั้นละก็คือเอานะ ถ้ามีเวลาก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ความคิดมันเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ มันเดี๋ยวคิดโน่นคิดนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราคิดที่จะดูตัวเอง เช้าตื่นขึ้นมา แล้วก็ หางานให้มันทำ ดูลมหายใจ ดูการขยับร่างกาย ก็ลองหัดดูครับ เช้าๆตื่นขึ้นมาเนี่ย เห็นตัวเองหายใจ มันหายใจยังไงอะครับ เพราะอะไรจึงหายใจ
ค่ะ
ใครเป็นผู้หายใจอย่างเงี้ยครับ ทำการวิจัยทำวิเคราะห์ทำว่า เอ๊ะมันตื่นขึ้นมาเพราะอะไร ทำไมมันหลับไปได้ยังไง ตื่นมาได้ยังไง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูลองทำดูก่อนค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม
หนูก็จะเข้ามาขอความรู้จากพี่ๆในห้องเนี่ยค่ะเพราะว่า หนูบอกพี่หมอว่าหนูว่าอยากหัดนั่งสมาธิ หนูอยากรู้ว่า
ครับ
ต้องทำแบบไหนบ้างหนูก็ยังไม่เคย ฝึกที่เป็นเรื่องเป็นราวเขาก็เลยบอกงั้นก็เข้าไปห้องนี้เพราะว่าพี่ๆเขา พี่ๆเขาก็เรียนเรื่องนี้กันอยู่เงี้ยค่ะหนูก็เลยเออพี่เชิญหนูหน่อยหนูจะเผื่อหนูจะไปได้อะไรกับตัวหนูบ้าง <laughs> เพราะหนูไม่ได้เรื่องเลยค่ะหนู เหมือนมัน ไม่รู้จะไปทางไหนยังไงเพราะใช้ชีวิตแบบ คือใช้ทิ้งใช้ขว้างไปเลยหนูไม่มีเป้าหมายไงชีวิตหนูจะแบบ คืออยู่ไปวันๆอะแล้วก็ทิ้งทิ้งทุกอย่างทุกวันไม่เคยจดจำไม่มีเป้าหมายไม่มีอะไรเลยอยู่ไปอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ครับ ครับการปฏิบัติก็คือการดูตัวเองนี่แหละครับ
แต่ก็
ศึกษาตัวเองศึกษาเข้ามาในตัวเอง
ค่ะ
มีเวลาก็ดูตัวเอง ดูตั้งแต่ปลายผมไปถึง ใต้เท้าดูตั้งแต่ใต้เท้าขึ้นมาถึงปลายผม ดูว่ามันมีอะไรที่ไหนยังไง มันเกิดขึ้นยังไงแบบนี้ครับ
ค่ะ
ลองหัดดูว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ไหม ลองสังเกตดูครับ
ค่ะอาจารย์
ถ้าบริกรรมก็บริกรรม ได้ถ้าไม่บริกรรมก็ไม่บริกรรมก็ได้ครับ ก็นึกในใจไว้เสมอว่าจะดู ตัวเองจะสังเกตตัวเองเนี่ยถ้าเวลาว่าง ที่ไม่หลงลืมครับ ก็จะดูตัวเองตั้งแต่ปลายผม
ได้ค่ะ
ไปถึง ใต้เท้านะสังเกตจากปลายเท้าขึ้นมาใต้เท้าขึ้นมา ไปถึงปลายผมแบบนี้ครับว่ามัน เป็นยังไงครับผม
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะใครใครคุยกันไปก่อนนะคะหนูอยู่ที่ที่ดินพอดีเจ้าหน้าที่มาละเดี๋ยวหนูขออนุญาตฟังนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับน้องแอนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
น้องเขาก็ดีนะคะ เป็นคนที่สติอยู่กับปัจจุบันน่ะค่ะ
ครับ
ไม่ระลึกถึงอดีต มันก็เลย ตัดอารมณ์ได้เร็วอะค่ะข้อดีของเขาคล้ายๆแอนน่ะ
ไม่ ครับ ครับ
คือแต่ว่าเป็นคนไวต่อความรู้สึกอะค่ะ ก็เพิ่มความนิ่งก็เพิ่มสมาธิเข้าไปก็ดีแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์คุณมงคลคุณพี่ไนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านพอดีมีเวลา20นาทีก็เลยเข้ามาก่อน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ เป็นยังไงมั่งวันนี้สบายใจดีไหมครับคุณนาย
สบายใจอะไรคะ
ก็โดยทั่วๆไป สุขภาพร่างกายเป็นยังไงครับ ร่างกายสบายดีไหมจิตใจสบายดีไหมครับ
อ๋อ อ๋อสบายดีค่ะ
ครับดีแล้วสบายก็เป็นสุข
คือที่สบายได้นี่ก็เพราะว่ายึดคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับดีแล้วครับ
ไม่งั้นป่านนี้เราก็คงจะยังอาฆาตพยาบาท คนที่สปีกไม่เข้าหู
อ่าครับ พูดไม่เข้าหูก็ พูดเข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวาไปครับอย่าไปเก็บไว้
<laughs> ก็ได้จากการเรียนคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเราเรียนเรารู้ว่าอะไรมันเป็นอกุศลเราก็อย่าเก็บมันใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ปล่อยมันออกไป คือถ้าเราไม่เรียนเราก็จะไม่รู้ว่าอ๋อไออย่างสิ่งนี้อาการที่เรามานั่งคิด เรื่องราวถึงใครนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นอกุศล
ใช่มันติดมันคล้องมันวนอยู่ตรงนั้นนะไม่ออกไปทางอื่นอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับต้อง
ทีนี้พอเราได้ไปเรียนคำสอนได้ไปปฏิบัติมันก็ทำให้เรา
ปล่อยวางได้
ปล่อยวางแล้วก็ไวขึ้นอ่ะอ๋ออ่ะไม่ใช่ละต้องกลับมาอะไรเงี้ยกลับมา
ครับ ใช่
อยู่ที่ปัจจุบัน
ครับ
อะไรเงี้ย
ครับ
วันก่อนคุณธนวัฒน์ เขาถามว่า อย่างเงี้ยไวไหม ยังไงถึงว่าไว
คุณธนวัฒน์ว่าไงถามเรื่องอะไร
คงจะ ไม่สะดวกที่จะเปิดไมค์ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ครับเปิดได้
เอาวันนี้
ยังไงคุณไนท์ทำไมอ่ะผมพูดได้จำไม่ได้แล้ว
ไม่ <laughs> คือวันก่อนที่คุณธนวัฒน์ถามว่าแล้วอย่างเงี้ย ดึงกลับมาไวไหม เป็นการดึงกลับมาไวไหมอะไรเงี้ยนะ วันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่า ไอ้ที่ไวไม่ไวก็คืออย่างนี้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดถึงเรื่องอื่นเนี่ย เราคิดถึงเรื่องอื่นอยู่ใช่ไหม คิด สมมติว่าใครมาพูดให้เรา ไม่พอใจเราก็จะคิดเครียดแค้นเขาเป็นนานเลยใช่ไหมสมมุติว่าตอนนั้นน่ะ เมื่อก่อนนี้คิดอยู่ คิดได้เป็นวันๆหรือว่าคิดสักครึ่งชั่วโมงอะ พอเรามาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าหรือว่าเรามาปฏิบัติเนี่ย2 นาทีแล้วเราก็เลิกคิดละเรารู้ตัวเราก็กลับมาอยู่ที่ปัจจุบันอันนี้ก็คือไวขึ้น ความไว
ก็
คือเราจะไม่คิดนานถึง
ถือว่าไวมากนะครับ2 นาทีนี้ถือว่าไวมาก
เราจะไม่คิดนานถึงเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ อะไรเงี้ยพอรู้ตัวว่า กำลังคิดเรื่องอื่นอยู่แล้วคิดไม่ดีอ่ะ คิดอาฆาตคนคิดไม่พอใจคนอ่ะรีบกลับมาซะ
ครับ ถ้ารู้ตั้งแต่คิดว่าคิดไม่ดี อันนั้นมันก็ไปทางที่ไม่ถูกแล้วครับก็ต้องกลับทางใหม่ ต้องเดินทางใหม่ เดินทางถูก เดินไปในศีลสมาธิปัญญาที่เป็นกุศลนะครับ
ค่ะ
สำรวมให้ดี ตั้งมั่นให้ดีมีปัญญา นี่ก็จะเดินไปได้ถูกทางมากขึ้นตรงทางมากขึ้นครับผม
ค่ะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้
พระนิพพานก็จะอยู่ไม่ไกลอะครับ
โอ้ เมื่อก่อนไม่รู้โหคิดเป็นเรื่องเป็นราวเอามาสร้างหนังได้เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้อ่ะไม่เอาละพอได้เรียนคำสอน
<laughs> ครับ